สวัสดีค่ะ มาดูสถานการณ์ของเหรียญบิทคอยน์กันสำหรับวันนี้นะคะ ในขณะนี้ BTC ราคาอยู่ที่ 356,799.67 ETH 12,127.01 XRP 8.35 LTC 1,762.61 BCH 8,377.3 USDT 31.35 XLM 2.98 OMG 158.32 EVX 14.05 POW 3.33 DOGE 0.1009 อันนี้เป็นหน่วยต่อบาทนะคะ ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะในครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ